ที วี บี Premium สมัครสมาชิกใหม่ดูก่อนใครสิทธิพิเศษเพียบ สมัครสมาชิก TVB Thailand ได้อะไรบ้าง เรามีสมาชิก สอง ระดับ TVB Red เดือนละ สามสิบห้า บาท TVB Gold เดือนละ หนึ่งร้อย บาท จ่ายเดือนละ สามสิบห้า บาท คุณจะเป็นสมาชิกระดับ TVB Red และได้ป้ายมังกรสีแดงทรงพลัง ซึ่งป้ายจะเปลี่ยนรูปแบบตามระดับความยาวนานของการเป็นสมาชิกกับเรา นอกจากป้ายแล้วยังจะได้รับอิโมจิตัวละครดังจากซีรีส์ไว้สำหรับคอมเมนต์และ live chat ระหว่างชมรายการหรือซีรีส์ไปกับเรา อารมณ์ไม่สะดุดเพราะรับชมได้ต่อเนื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น แต่ถ้าคุณจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท คุณจะยกระดับเป็นสมาชิก TVB Gold ซึ่งนอกจากคุณจะได้ทุกอย่างแบบ TVB Red แล้ว คุณจะได้ความพิเศษมากขึ้น เพราะสมาชิกระดับ TVB Gold จะสามารถรับชมซีรีส์ได้ก่อนใครจากประเทศฮ่องกง พร้อมคำบรรยายไทยเร็วที่สุดรวมทั้งพากย์ไทยเยอะที่สุด ความพิเศษที่พลาดไม่ได้กับ TVB Thailand Membership สิทธิพิเศษสำหรับคนรักหนังจีนอย่างคุณ สมัครวันนี้รับสิทธิพิเศษทันที และการดูหนังจีนของคุณจะสนุกขึ้น จนใครๆอิจฉา ถ้าคุณใช้มือถือ Android ให้ไปที่ YouTube ช่อง TVB Thailand คุณจะเจอปุ่มคำว่า Join หรือสมัคร เลือกสมาชิกที่คุณสนใจได้เลย แต่ถ้าหากคุณใช้ iPhone ให้คุณไปที่เบราว์เซอร์ Safari เข้าเว็บไซต์ YouTube Search ช่อง TVB Thailand จากนั้นไปที่ปุ่ม เอ เอ ด้านซ้ายบน เลือก Request Desktop Website กดปุ่มสมัครหรือ Join คุณสามารถเลือกจ่ายค่าสมาชิกผ่านบัตรเครดิตเดบิต และ PayPal แต่เดี๋ยวก่อนไม่สมัครสมาชิกวันนี้ก็ยังดูซีรีส์สนุกๆ ฟรี จากทาง TVB Thailand ได้เหมือนเดิม ย้ำอีกครั้ง ถ้าอยากใกล้ชิดพวกเราและรับสิทธิพิเศษมากกว่าเดิม สมัครสมาชิก TVB Red สามสิบห้า บาท หรือ TVB Gold หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แล้วเรามารับชมซีรีส์และหนังทาง TVB Thailand ได้ไม่อั้นก่อนใครกันนะครับ